รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูแมะ รังสินีอินราช ครูกศน.ตำบล สังกัด กศน.อำเภอเมืองปัตตานี กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนในบทที่ 5 เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารจัดการในการขยายอาชีพ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหา การจัดการการผลิต การจัดการการตลาด และบัญชีธุรกิจ นักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ การจัดการการผลิต ความหมายของการจัดการการผลิต การบริการ และการควบคุมคุณภาพ การจัดการการผลิตหมายถึง กระบวนการที่ดำเนินงานผลิตสินค้าตามขั้นตอนต่างๆ อย่างต่อเนื่องและมีการประสานงานกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรหรือกิจการ การบริการหมายถึง กระบวนการที่เน้นการให้บริการแก่ลูกค้าโดยตรง โดยการทำให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจ มีความสุขและได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ การควบคุมคุณภาพ หมายถึง การจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ตอบสนองความต้องการ และสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า บนแนวคิดพื้นฐานว่า เมื่อกระบวนการดี ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะดีตาม การจัดการเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพ การควบคุมคุณภาพนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ หรือการบริการบรรลุจุดมุ่งหมายดังต่อไปนี้ ข้อ 1 สินค้าที่สั่งซื้อหรือสั่งผลิตมีคุณภาพ ตรงตามข้อตกลงหรือเงื่อนไขในสัญญา ข้อ 2 กระบวนการผลิตดำเนินไปอย่างถูกต้องเหมาะสม ข้อ 3 การวางแผนการผลิตเป็นไปตามที่กำหนดไว้ ข้อ 4 การบรรจุหีบห่อดีและเหมาะสม หมายถึงสามารถนำส่งวัสดุยังจุดหมายปลายทางในสภาพดี ขั้นตอนการควบคุมคุณภาพการผลิต แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนคือ 1. การกำหนดนโยบาย ในขั้นนี้จะเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์กว้างๆ เช่น ขนาดของตลาด วิธีการจำหน่าย ตลอดถึงการรับประกัน ข้อกำหนดเหล่านี้จะเป็นเครื่องชี้นำว่า กิจการจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้วางเอาไว้ 2. ขั้นการออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ในที่นี้หมายถึง การกำหนดคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์จึงต้องมีความสัมพันธ์กับระบบการผลิต 3. ขั้นตอนการควบคุมคุณภาพของการผลิต การควบคุมคุณภาพการผลิต แบ่งออกเป็นขั้นตอนย่อย 3 ขั้นตอนคือ การตรวจสอบคุณภาพของชิ้นส่วน การควบคุมกระบวนการการผลิต และการตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยในการตรวจสอบทั้ง 3 ขั้นนี้ ส่วนใหญ่จะใช้เทคนิคการสุ่มตัวอย่าง เพราะผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้นั้น มีจำนวนมาก ไม่อาจจะทำการตรวจสอบได้อย่างทั่วถึงภายในเวลาจำกัด 4. ขั้นการจำหน่าย การควบคุมคุณภาพ จะมีลักษณะเป็นการให้บริการหลังการขาย ซึ่งในระบบการตลาดสมัยใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะสินค้าบางชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สินค้าประเภทเครื่องมือ เครื่องจักร หรืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีวิธีการใช้และการดูแลรักษาที่ค่อนข้างยุ่งยาก ผู้ผลิตหรือผู้ขายจะต้องคอยดู และเพื่อให้บริการหลังการขายแก่ผู้ซื้ออยู่เสมอ เพื่อสร้างความพึงพอใจ ซึ่งจะมีผลต่อความเชื่อมั่นและความก้าวหน้าทางธุรกิจในอนาคต ในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการผลิต การใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการผลิต เป็นการพัฒนาความสามารถในการผลิตผลิตภัณฑ์ของมนุษย์ ช่วยในการแก้ปัญหา และสนองความต้องการของมนุษย์อย่างสร้างสรรค์ โดยนำความรู้มาใช้กับกระบวนการเทคโนโลยี เพื่อสร้างและใช้สิ่งของเครื่องใช้วิธีการให้ดำรงชีวิตมีคุณภาพดียิ่งขึ้น นวัตกรรม หมายถึง ความคิด การปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ยังไม่เคยมีใช้มาก่อน หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงมาจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว เทคโนโลยี หมายถึงสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้น เพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหาต่างๆ เช่น อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร วัสดุ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ได้เป็นสิ่งของที่จับต้องได้ หรืออาจเป็นระบบหรือกระบวนการต่างๆ เพื่อให้การทำงานบรรลุผลเป้าหมาย เทคโนโลยีจะมีประโยชน์อย่างมาก เมื่อผู้ใช้มีการนำไปใช้อย่างถูกวิธีและเหมาะสม และจะเกิดผลกระทบอย่างมากมาย เมื่อผู้ใช้มีการนำเทคโนโลยีไปใช้แบบผิดๆ หรือใช้เทคโนโลยีมากเกินกว่าความจำเป็น กระบวนการเทคโนโลยีในการผลิต กระบวนการเทคโนโลยีเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา โดยการใช้ความคิดริเริ่มอย่างสร้างสรรค์ และรอบคอบ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ตามความต้องการของมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพ หลักการเบื้องต้นของกระบวนการทางเทคโนโลยีการออกแบบผลิตภัณฑ์ สามารถแบ่งออกเป็นขั้นตอนได้ดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดปัญหาหรือความต้องการ ขั้นตอนที่ 2 สร้างทางเลือกหรือวิธีการ 3. เลือกวิธีการที่เหมาะสม 4. ออกแบบและลงมือสร้าง 5. ทดสอบและประเมินผล เสร็จแล้วปรับปรุงแก้ไข หากปรับปรุงแก้ไข สินค้าเราไม่พึงพอใจ เราก็สามารถกลับไปในกระบวนการที่ 3 เลือกวิธีการที่เหมาะสม แล้วก็กลับมาออกแบบและก็ลงมือสร้าง และก็ทดสอบประเมินผลจนว่าผลิตภัณฑ์พึงพอใจต่อลูกค้านะคะ
การลดต้นทุนการผลิตและบริการ การดำเนินงานธุรกิจทุกประเภท ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง จำเป็นที่ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจ ต้องหาวิธีการลดต้นทุนการผลิตและการบริการ โดยแนวคิดในการลดและควบคุมต้นทุนการผลิตนั้น มีหลักการดังนี้นะคะ 1. ศึกษาวิเคราะห์และสำรวจสถานภาพปัจจุบันของการผลิต คือแรงงาน วัตถุดิบ ต้นทุนการผลิต เมื่อรู้ปัจจัยการผลิตแล้ว ทำให้สามารถหาข้อบกพร่อง และหาวิธีลดต้นทุนได้
2. วิเคราะห์หาสาเหตุของต้นทุนสูญเปล่าที่เกิดขึ้น จากการผลิตสินค้าและการบริการ หมายถึงการเสียค่าใช้จ่ายแต่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจ 3. ปฏิบัติการลดและควบคุมต้นทุนการผลิต ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ไร้ประสิทธิภาพ มีความสูญเปล่า โดยดำเนินการต่อเนื่องให้บรรลุผลสำเร็จ การดำเนินธุรกิจต้องเผชิญข้อจำกัดหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคและเป็นเหตุให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น จากหลายปัจจัย คือ ต้นทุนแรงงานมีแนวโน้มสูงขึ้น ต้นทุนวัตถุดิบแพงขึ้น โดยเฉพาะการนำวัตถุดิบจากภายนอกเข้ามา ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น เช่น ค่าน้ำมัน ค่าไฟฟ้า คู่แข่งขันมีมากขึ้น และทวีความรุนแรงมากขึ้น จำเป็นที่ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจต้องลดต้นทุนการผลิตต่อหน่วยสินค้าที่ผลิต จะมีผลให้ได้กำไรมากขึ้น ดังนั้น ผู้ประกอบการต้องปรับวิธีการทำธุรกิจ เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้ต่ำลง โดยกำหนดเป้าหมายการผลิตให้เหมาะสม เพื่อความอยู่รอด มีการปรับปรุงโครงสร้าง ในการประกอบธุรกิจพัฒนาระบบ การส่งเสริมการขาย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เรามาดูปัจจัยการลดและควบคุมต้นทุนการผลิตกันนะคะ ในการผลิตสินค้า ต้นทุนการผลิตจะสูงหรือต่ำนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ หลายประการ ดังนี้นะคะ 1. ผู้บริหารต้องมีนโยบายและโครงการเพื่อลดต้นทุนการผลิตอย่างจริงจัง และชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านคุณภาพมาตรฐานระดับสากล เช่น ISO การสนับสนุนศักยภาพของบุคลากร หรือระบบและวิธีการลดต้นทุน ซึ่งต้องดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง 2. สร้างจิตสำนึกพนักงาน ให้มีจิตสำนึกที่ดีต่อโครงการลดต้นทุนการผลิต จึงจะรับความร่วมมือและประสบความสำเร็จได้ 3. มีมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพ ของการบริหารจัดการธุรกิจอย่างจริงจัง ทุกปัจจัยที่กล่าวมามีความสำคัญกันหมด แต่การดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ ผู้บริหารธุรกิจต้องกำหนดเป้าหมาย และการดำเนินงานอย่างจริงจัง และต้องมีการจัดทำข้อมูลและวัดประสิทธิภาพของการลดต้นทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อไปมาดูการจัดการการตลาดกันนะคะ การจัดการการตลาดหมายถึง การดำเนินกิจกรรมต่างๆด้านธุรกิจ ซึ่งจะต้องมีการวางแผนการผลิต การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การวิจัยการตลาด การส่งเสริมการขาย การทำฐานข้อมูลลูกค้า การกระจายสินค้า การกำหนดราคา การจัดจำหน่าย ตลอดจน การดำเนินกิจการทุกอย่าง เพื่อสนองความต้องการและบริการให้ผู้ซื้อ หรือผู้บริโภคพอใจ ทั้งในเรื่องราคาและบริการ การจัดการตลาดเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆ ดังนี้ 1. การโฆษณา หมายถึง การนำเสนอหรือส่งเสริมความคิดในการขายสินค้าหรือบริการผ่านสื่อต่างๆ มีผู้อุปถัมภ์เป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายในการโฆษณา โดยมีวัตถุประสงค์ของการโฆษณา เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าและงานบริการ เป็นการให้ข่าวสารและชักจูงให้สินค้าและซื้อบริการสื่อที่ใช้ในการโฆษณามีหลายประเภท เช่น นิตยสาร หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ ป้ายโฆษณา การโฆษณาทางไปรษณีย์เป็นต้น สื่อโฆษณาแต่ละประเภท จะมีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกัน ดังนั้น การเลือกสื่อโฆษณาควรคำนึงถึงวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ 2. สื่อนั้นมีประสิทธิภาพและได้ผลสูงสุด 3. เสียค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด เรื่องที่ 2 การประชาสัมพันธ์ หมายถึง การติดต่อสื่อสารเพื่อส่งเสริมความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกันตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างลูกค้ากับผู้ผลิต เพื่อให้เกิดความเชื่อถือศรัทธา คิดเห็น ทัศนคติที่ดีต่อองค์การ การประชาสัมพันธ์ ได้แก่ ข่าวแจกสำหรับเผยแพร่ หรือว่าการแถลงข่าวนะคะ ต่อไปข้อ 3 การส่งเสริมการขาย การส่งเสริมการขายหมายถึง กิจกรรมการส่งเสริมการตลาด นอกเหนือจากการโฆษณา การขายโดยบุคคล และการประชาสัมพันธ์ เป็นการช่วยกระตุ้นความสนใจ การซื้อของผู้บริโภคในช่องทางการจัดจำหน่าย การจัดแสดงในงานแสดงสินค้า การแจกของแถม การลดราคา การชิงโชค การแข่งขัน การแจกคูปอง ข้อ 4 การวิจัยการตลาด หมายถึงการศึกษาปัจจัยภายนอกและภายในเกี่ยวกับการตลาด ทำให้ผู้ประกอบการมีข้อมูลในการวางแผนการตลาดได้อย่างมั่นใจ และสามารถบอกรายละเอียดในการดำเนินงานได้อย่างชัดเจน การวิจัยการตลาดหรือการศึกษาตลาดควรวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคมาปรับใช้ดังนี้ 1. ผู้บริโภคของกิจการคือใคร ใช้หลักการแบ่งส่วนตลาดเข้ามาประกอบการพิจารณาคือ หลักภูมิศาสตร์ หลักประชากรศาสตร์ หลักจิตวิทยา หรือว่าหลักพฤติกรรมศาสตร์นะคะ 2. ตลาดต้องการซื้ออะไร ผู้ประกอบการจะต้องศึกษาว่าผู้บริโภคต้องการอะไรจากผลิตภัณฑ์ที่ซื้อ เช่น บางคนใช้รถยนต์ราคาแพง เพราะต้องการความภาคภูมิใจ บางคนเลือกรับประทานอาหารในร้านหรูหรา นอกจากเขาต้องการความอร่อยจากรสชาติของอาหารแล้ว เขายังต้องการความสะอาด สะดวก สบาย การบริการที่ดี เป็นต้น นักการตลาดจะต้องวิเคราะห์ดูว่าผู้บริโภคต้องการซื้ออะไร เพื่อที่จะจัดองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ให้ครบถ้วนตามที่เขาต้องการ ข้อ 3 ซื้ออย่างไร ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงกระบวนการตัดสินใจในการซื้อของผู้บริโภค กระบวนการการตัดสินใจในการซื้อนี้ จะเริ่มจากความรู้สึกว่าต้องการสินค้านั้น จนไปถึงความรู้สึกหลังการซื้อ กระบวนการดังกล่าวนี้จะกินเวลามากหรือน้อย ยากหรือง่าย เพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของสินค้า ตัวบุคคลที่จะทำการซื้อ ผู้ตัดสินใจซื้อ การส่งเสริมการตลาด แต่ละขั้นของกระบวนการซื้อใช้เวลาไม่เท่ากัน และบางครั้งการซื้ออาจไม่ได้ดำเนินไปจนจบกระบวนการก็ได้ เพราะผู้บริโภคเปลี่ยนใจหรือเกิดอุปสรรคมาขัดขวาง ทำให้เลิกซื้อหรืออาจต้องทอดทิ้งระยะเวลาในการซื้อออกไป 4. ทำไมผู้บริโภคจึงซื้อเป็นการพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ หรือจุดมุ่งหมายของการซื้อ 5. เมื่อไรผู้บริโภคจะซื้อ นักการตลาดจำต้องทราบถึงโอกาสในการซื้อของผู้บริโภค ซึ่งจะแตกต่างกันตามลักษณะสินค้านั้นๆ เพื่อวางกลยุทธ์ทางตลาดได้เหมาะสมกับพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภค 6. ผู้บริโภคจะซื้อที่ไหน เป็นการถามเรื่องช่องทางการจัดจำหน่าย แหล่งขายที่เหมาะสมกับสินค้า โดยพิจารณาดูว่าสินค้าชนิดนี้ผู้บริโภคมักจะซื้อจากที่ไหน ซื้อจากห้างสรรพสินค้าใหญ่ หรือจากร้านขายของชำใกล้บ้านเป็นต้น 7. ใครมีส่วนร่วมในการตัดสินใจซื้อ เป็นการถามเพื่อให้ทราบถึงบทบาทของกลุ่มต่างๆ ที่มีอิทธิพลหรือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจซื้อ โดยสรุปผู้ประกอบการและนักการตลาดจะต้องศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อผู้บริโภค เพื่อทราบลักษณะความต้องการของผู้บริโภค เพื่อจัดส่วนผสมทางการตลาด ได้แก่ ด้านผลิตภัณฑ์ ด้านการส่งเสริมการตลาด ด้านแผนการจัดจำหน่ายและแผนราคาให้เหมาะสม การวางแผนการตลาดหมายถึง การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย สร้างความน่าเชื่อถือให้กับกิจการและผู้ที่ร่วมลงทุน สามารถอธิบายวิธีการที่ดึงดูดและรักษาลูกค้าทั้งรายเก่าและรายใหม่ไว้ได้ 9. การทำฐานข้อมูลลูกค้าหมายถึง ข้อมูลจะช่วยในการกำหนดส่วนต่างของการตลาด การกำหนดกลยุทธ์การตลาดทางตรง ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การสร้างสรรค์งานโฆษณา กลยุทธ์สื่อ ตลอดจนใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำตลาดทางตรง เพราะกิจการจะไม่สามารถสื่อสารหรือเข้าใจถึงกลุ่มลูกค้าที่คาดหวังได้ หากปราศจากข้อมูลลูกค้า วัตถุประสงค์ของการทำฐานข้อมูลลูกค้ามีดังนี้ 1. เพื่อให้ทราบถึงความสำคัญของการจัดทำบัญชีรายชื่อลูกค้า 2. เพื่อให้ทราบถึงวิธีการเบื้องต้นในการจัดทำบัญชีรายชื่อลูกค้า 3. เพื่อให้เข้าใจถึงประเภทของฐานข้อมูล 4. เพื่อให้ทราบถึงองค์ประกอบของฐานข้อมูลลูกค้า 10. การกระจายสินค้า ในวงการธุรกิจปัจจุบัน นักการตลาดให้ความสำคัญเกี่ยวกับการกระจายสินค้าไม่น้อยกว่าตัวแปรอื่นๆ ในด้านการตลาด หากผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการของตลาด แต่ระบบกระจายสินค้าไม่ดี เช่น ส่งสินค้าผิดพลาด ล่าช้า ผิดสถานที่ เป็นต้น เป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ เพราะจะทำให้ยอดขายลดลง และสูญเสียลูกค้า จุดประสงค์ของการกระจายสินค้าก็คือ การจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ถูกต้อง ไปยังสถานที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ตลอดจนการให้บริการลูกค้าที่ดีที่สุด บทบาทและความสำคัญของการกระจายสินค้า เป็นการเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค หรือกล่าวได้ว่า การที่นำสินค้าออกจำหน่ายให้ผู้บริโภคทันตามเวลาที่ต้องการกระจายสินค้า จึงมีความสำคัญที่ผู้ประกอบการจะต้องระมัดระวังในเรื่องดังต่อไปนี้ ก็คือข้อ 1 สินค้าที่ถูกต้อง ข้อ 2 เวลาที่ถูกต้อง ข้อ 3 จำนวนที่ถูกต้อง ข้อ 4 สถานที่ที่ถูกต้อง และสุดท้ายรูปแบบที่ถูกต้อง การจัดกระจายสินค้า คือการนำสินค้าไปถึงมือผู้บริโภคหรือลูกค้า ซึ่งกระจายสินค้าเกี่ยวข้องกับการงานในหน้าที่อื่น ๆ ได้แก่ การเริ่มต้นจากการพยากรณ์การขาย ซึ่งเกี่ยวกับการวางแผนการจำหน่าย และการแผนการผลิต ส่วนการกระจายสินค้าหมายถึง การบริหารระบบการขนส่ง ระบบช่องทางการจัดซื้อ ระบบช่องทางการจัดจำหน่าย ระบบสินค้าคงคลัง เพื่อให้ได้มาซึ่งประสิทธิภาพในการจัดซื้อวัสดุ วัตถุดิบเพื่อการผลิต และเพื่อให้ได้มาซึ่งประสิทธิภาพของการตลาดจะขายสินค้า สำเร็จรูปและบริการสู่มือผู้บริโภค การวางแผนการตลาดเชิงกลยุทธ์ การวางแผนการตลาดเชิงกลยุทธ์ทำให้พนักงานทุกคนได้รู้ว่าจะปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายในระยะเวลาได้อย่างไร แผนการตลาดเป็นเอกสารที่เขียนขึ้นเพื่อใช้เป็นเสมือนหนังสือนำทางสำหรับกิจกรรมการทางการตลาดแก่ผู้จัดการฝ่ายการตลาด การวางแผนไปปฏิบัติและการควบคุม เป็นกระบวนการที่ผู้ทำการตลาดต้องดำเนินงานตามแผนการตลาดที่วางไว้ด้วยความมั่นใจว่าสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ซึ่งรายละเอียดในแผนจะระบุกิจกรรม เวลา งบประมาณ ซึ่งต้องมีการสื่อสารที่ดี เมื่อนำแผนการตลาดไปปฏิบัติแล้ว จะต้องมีการประเมิน เพื่อให้ทราบได้ว่าการดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์เพียงใด มีอะไรที่แก้ไข การวางแผนมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับการควบคุม เนื่องจากแผนได้ระบุถึงสิ่งที่องค์กรต้องการบรรลุ มาดูเรื่องบัญชีธุรกิจกันนะคะ อันดับแรกเรามาดูความหมายของ บัญชีธุรกิจกันค่ะ บัญชีธุรกิจหมายถึงระบบประมวลข้อมูลทางการเงิน การจดบันทึกรายการค้าต่างๆที่เกี่ยวกับรายรับรายจ่าย สิ่งของ และสิทธิที่มีมูลค่าเป็นเงินไว้ในสมุดบัญชีอย่างสม่ำเสมอ เป็นระเบียบถูกต้องตามหลัก และสามารถแสดงผลการดำเนินงานและฐานะการเงินของกิจการในระยะเวลาหนึ่งได้ ความสำคัญของการทำบัญชี 1. เป็นเครื่องมือวัดความสำเร็จใน การทำธุรกิจ 2. เป็นเครื่องมือช่วยในการวางแผนและตัดสินใจในธุรกิจ 3. เป็นเครื่องมือในการวางแผนกำไร ประเภทและขั้นตอนของการทำบัญชีธุรกิจ บัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย หมายถึงการจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการเงินหรืออย่างน้อยที่สุด บางส่วนเกี่ยวข้องกับเงิน โดยผ่านการวิเคราะห์ จัดประเภทและก็บันทึกไว้ในแบบฟอร์ม ที่กำหนดเพื่อแสดงฐานะการเงิน และการดำเนินงานของกิจการในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแบบฟอร์ม การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ก็จะมีวันเดือนปี รายรับจำนวนเงินกี่บาทกี่สตางค์นะคะ วันเดือนปี รายจ่ายจำนวนเงินกี่บาทกี่สตางค์ ต่อไปเป็นบัญชีสินทรัพย์หนี้สิน เป็นการบันทึกรายการสินทรัพย์หนี้สินต่างๆ เช่น ที่ดิน เครื่องมือ เครื่องจักรกลต่างๆ อุปกรณ์การเกษตร ปัจจัยการผลิต จำนวนผลผลิต ผลผลิตที่คงเหลือ ตลอดจนหนี้สินต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการดำเนินการผลิต ในการบันทึกทรัพย์สินหนี้สินต่างๆ เพื่อจะนำไปใช้ในสรุปฐานะการเงินของตนเอง และเป็นข้อมูลที่จะใช้ในการคำนวณหารายได้ต่อไปนะคะ ตัวอย่างบัญชีสินทรัพย์หนี้สินของร้านขายขนมเบเกอรี่นะคะ ก็จะมีแบ่งเป็น2ช่อง คือสินทรัพย์และหนี้สิน ในตารางสินทรัพย์ก็จะมีวันเดือนปี รายการ จำนวนหน่วย จำนวนเงิน แล้วก็ฝั่งของหนี้สินก็จะมีวันเดือนปี รายการ จำนวนหน่วย แล้วก็จำนวนเงินเช่นกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูล เรามา เฉลยแบบทดสอบนะคะ ข้อ 1 ในการวิเคราะห์ชุมชนนั้นๆ ควรวิเคราะห์สิ่งใดเป็นอันดับแรก กไก่ ทุนทรัพย์ ขอไข่ ทุนสำรอง คอควาย ทุนชุมชน งองู ทุนรัฐบาล ตอบ คอควาย ทุนชุมชนค่ะ ข้อ 2 การวิเคราะห์ชุมชน ควรนำเครื่องมือใดมาใช้ในการวิเคราะห์ กไก่ SME ขอไข่ SML คอควาย MOU งองู SWOT ตอบ ข้ององูนะคะ SWOT ข้อ 3 การวิเคราะห์ชุมชนจากปัจจัยภายใน ควรวิเคราะห์ในเรื่องใด กไก่ จุดแข็งจุดอ่อน ขอไข่ จุดแข็งโอกาส คอควาย จุดอ่อนโอกาส งองู จุดอ่อนอุปสรรค คำตอบที่ถูกต้องก็คือ จุดแข็งจุดอ่อนนะคะ ข้อ 4 การกำหนดเป้าหมายการพัฒนา มีกี่ระยะคะ กไก่ 1 ระยะ ขอไข่ 2 ระยะ คอควาย 3 ระยะ งองู 4 ระยะ เฉลยก็คือ 3 ระยะนะคะ ข้อ 5 แผนการปฏิบัติการแม่บทชุมชน ควรนำแผนพัฒนาแบบใดมากำหนด กไก่ แผนพัฒนาระบบเทคโนโลยี ขอไข่ แผนพัฒนาสังคมและชุมชน คอควาย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม งองู แผนพัฒนาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เฉลย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ข้อ 6 นะคะ ในการจัดทำแผนการทำงานต้องประกอบด้วยสิ่งใดเป็นอันดับแรก กไก่ เงินทุน ขอไข่ เป้าหมาย คอควาย ระยะเวลา งองู ยุทธศาสตร์ เฉลยนะคะ เป้าหมายค่ะ ข้อ 7 การดำเนินการที่ผิดกฎหมายหรือข้อบังคับเป็นความเสี่ยงในด้านใดคะกไก่ระบบการจัดการขอไข่การดำเนินโครงการคอควายการกำหนดเป้าหมายงองูการดำเนินการตามแบบแผนเฉลยระบบการจัดการค่ะ ข้อ 8 ข้อใดจัดเป็นสินค้าบริโภคกไก่ผักสดขอไข่เครื่องเรือนคอควายยานพาหนะงองูเครื่องใช้ไฟฟ้าเฉลยผักสดนะคะ ข้อ 9 ปัจจัยในข้อใดที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์กไก่คนขอไข่วิธีการคอควายวัตถุดิบงองูเครื่องจักร ตอบวัตถุดิบค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 การทำบัญชีที่สำคัญทำให้เราได้ทราบข้อมูลในเรื่องใดคะกไก่ผลดีของบัญชีขอไข่ผลเสียของบัญชีคอควายการเสริมรายได้งองูสรุปผลกำไรขาดทุนเฉลยสรุปผลกำไรขาดทุนค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ ครูหวังว่า ทุกคนคงจะได้รับความรู้และความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้านักศึกษายังมีข้อสงสัย หรือไม่เข้าใจ สามารถทบทวนได้จากแบบเรียนกศน.ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ